ซุปหน่อไม้นะพี่น้องนะซุปหน่อไม้พี่น้องบ่าวย้อใส่กะปิใส่น้ำปูไปน้ำนัวเมนูคิดฮอดบ้านนะพี่น้องนะบ่ได้กินโดนเลยแหละนี่กินแกมกับปลาดุกย่างพี่น้อง ปลาดุกย่างโอ้ยเมนูมักบ่าวย้อเด้อพี่ ย่างหอมๆปลาดุกตัวใหญ่มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวย้อเด้อ พลังข้าวเหนียวคือเก้า มา เติมพลังตอนเที่ยงนะพี่น้องนะ วัน ที่ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสก็บ่ได้หยุดนะพี่น้องนะสุขสันต์วันคริสต์มาสเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้อง มีความสุขเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขแล้วก็ร่ำร่ำ รวยรวยเออ โชคดีมีชัยเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาเสิร์ฟเสร็จน้ำบอลหยอเด้อ อืม อืม อืมนัว หอมน้ำปู ใส่น้ำปูใส่กะปิหอมพี่น้องเลย ขาขนาด อืม เหลืองๆเลย ทำไงดีเอา มา อืม อืม มันดี อืม อืม ครับ แซ่บ บ่ยังบ่ได้เฮ็ดกินโดนเลยพี่น้อง ตอนนี้ อืม หอม อืม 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 ปลาดุกปิ้งนี่โอ้คักเด้อพี่น้องเด้อมันดี อืม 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 นัวคัก เฮ็ดน้ำหลายนะจังหน่อยพี่น้องเอ้ยไว้สดน้ำเนี่ยจังหน่อยนะ <laughs> อืม อืมครับท้องมันนี่ อืม มันมีกลางนะเพราะต้องยำให้ดีๆแล้ว อืม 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 เผ็ดลูกโดด อืม อืม ท้องป่า บ้องมันบอกกับบ้องแสบพร้อม อืม อืม